ที่นี่คือสุสาน Père Lachaise ครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของกรุงปารีสครับ ผมมาที่นี่เพราะว่าคำแนะนำจากเพื่อนผมนะครับที่บอกว่าที่เนี่ยสวยสงบเหมือนสวนสาธารณะเลยครับ มาที่นี่นะก็จะได้สงบจิตสงบใจได้ดีด้วย สุสานเนี่ยเรียงสวยแล้วก็มีทรวดทรงที่สวยงามแปลกตาครับ ผมเลยโอเคครับลองดูเพราะว่าไม่เคยมาครับ แล้วก็อ่านประวัติแล้วนะครับ ที่นี่มีหลุมศพคนดังมากมายครับ อย่างออสการ์ไวลด์ครับ จิมมอริสัน มาซิองฟอรินองเดลแลเซปครับ ผู้สร้างคลองสุเอซครับที่เปลี่ยนการเดินทางของเรือเนี่ยไปตลอดกาลครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูสุสาน Père Lachaise ที่กรุงปารีสกันครับ ตัวผมก็ไม่เคยเดินสุสานที่ใหญ่แล้วก็สวยสงบขนาดนี้นะครับ ไปดูกันครับเป็นความทรงจำครับผมสุสาน Père Lachaise ที่กรุงปารีสครับ
เอ่อด้านหลังผมนะฮะจะเป็นเหมือนกำแพงเมืองนะแต่ไม่ใช่ นี่คือสุสานของ เหล่าคนดังฮะต้องบอกงี้ที่ปารีสครับ หนึ่งคนที่แบบว่า รู้จักก็คือ ตัวของโชแพงนะฮะโชแพงนั่นเองครับจริงๆแล้วเขาเป็นคนโปแลนด์ครับแล้วก็ไม่สามารถเอาศพกลับได้ มีแต่หัวใจเท่านั้นที่เอากลับไปที่โปแลนด์นะฮะ เป็นนักดนตรีนักเปียโนชื่อดังนะ เดี๋ยวไปดูกันผมมามาครั้งนี้ที่นี่ครั้งแรก แล้วก็เพื่อนแนะนำให้มาที่นี่ฮะ ก็จะมีพวกหลุมศพของ เอ่อวีรชนเหล่าผู้กล้าด้วยนะ หลายๆคนคนเยอะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผนที่ฮะแล้วก็ เริ่มมีหลุมศพ ค่อนข้าง เอ่อเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าตัวศาลาเนี่ยความเล็กใหญ่ อาจจะไม่เท่ากันเนาะเหมือนบ้านเราคล้ายๆบ้านเราแต่ว่าเขาเรียงเป็นเป็นแถวเป็นแนวเลยฮะ เอ่อลักษณะของการเคารพหลุมศพเนี่ยฮะ ก็จะเป็นการวางดอกไม้เหมือนที่เราเห็นเนาะ แบบนี้นะฮะ เป็นการวางดอกไม้แล้วก็บางศพก็จะมีรูปไปด้วยนะฮะรูปไปด้วย นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการสลักชื่อบนหินนะครับว่าชื่ออะไรแล้วก็ วันเดือนปีเกิดแล้วก็ปีที่ตายฮะ นี่คืออยากสูงเลยเนี่ยมันสูงเลยอยากเก็บบรรยากาศ การที่ได้มาอยู่ที่สุสานที่ ที่นี่นะฮะ ก็ ลักษณะของ คนคริสต์นะครับก็คือ การฝังนะการฝังเพราะว่า เมื่อ พระเยซูกลับมาพิพากษาเนี่ยก็จะ เรียกว่า ทุกคนก็จะฟื้นคืนชีพจากกระดูกนะฮะเพราะว่าทุกคนก็มาจากสเปิร์มจากสิ่งไม่มีชีวิตเหมือนกันแล้วก็จะจากสิ่งไม่มีชีวิตจะก็จะกลับเป็นสิ่งมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เรียกว่าพามาดูดีกว่าวันนี้นะครับ ไม่ได้ ให้ความรู้อะไรมากนะครับเก็บบรรยากาศไปด้วยกัน ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้ฮะลักษณะนี้ ค่อนข้างใหญ่ นะใหญ่มากๆแล้วก็อยู่ ค่อนข้างไกลนะครับจากตัวเมืองปารีส ออกมาขอบขอบเมืองหน่อย หลุมศพนี้เป็น หลุมศพที่ เรียกว่า มีพระเยซูนะครับยืนอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็น่าจะถวาย พลีกายต่อ พระองค์ สูงสุดของศาสนาคริสต์เนาะ
แม้ว่าเราจะเกิดแล้วก็ตายเท่ากันนะครับ แต่ว่าหลุมศพเนี่ยก็บ่งบอกฐานะสถานะนะครับ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ว่ายิ่งใหญ่ยิ่งมีการประดับประดาเยอะเนี่ย ก็จะแทนถึงความมั่งคั่งที่เคยมีตอนสมัยที่มีชีวิตครับ
เนี่ยหลุมศพมอเจมส์มอริสันฮะอดีตนักดนตรีชื่อดังนะ อ๋อนะครับมีคนมาดูเยอะมากแล้วก็มีการกั้นนะไม่ได้ครับให้เข้าไปข้างในฮะ แล้วก็มีแฟนๆฮะ อ๋อมีเหล้าแจ็คแดเนียลมาวางไว้นะฮะ มีเซ่นไหว้ แล้วก็มีพวกรูปภาพแล้วก็ดอกไม้ฮะ ฮะคนค่อนข้างเยอะฮะ ตรงหลุมศพ เจมส์มอริสันฮะ เวลาผมดูเสกโลโซอะไรพวกนี้เขาจะบอกว่าไอดอลเขาคือเจมส์มอริสันก็เลยเหมือนเคยได้ยินนะแต่ไม่ได้ติดตามผลงานโดยตรงฮะ โอเคเราไปต่อที่ คุณ ถ้าเจออะไรก่อนก็ไปก่อนนะแต่ว่าอยากเห็นคุณศพคุณโชแปง อ๋อแล้วก็นะฮะคนหนึ่งที่ผมเอ่อเคยได้ยินก็คือ พี่แหลมมอริสันนะฮะคือใช้นามสกุลนี้เหมือนกันแนวทางการดนตรีอะไรเงี้ยมีความคล้ายๆกันฮะ หลุมศพที่นี่มีสามหมื่นกว่านะสามหมื่นกว่าหลุมอาจจะลงนิดนึงเขาจะมีซอยนะครับผมชื่อซอยแล้วก็มีชื่อเอ่อ number number ของซอยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เป็นหลุมศพที่ใหญ่ โอ้โหหลุมศพนี้คือเหมือนเอา เอ่อประตูโบสถ์ด้านหน้ามาเลยฮะนี่ฮะ คือเป็นเหมือนเป็นประตูโบสถ์เลยอ่ะ อันเนี้ย นี่ฮะนี่คือ หลุมศพชื่อเต็มว่ามาซิองเดเลสมาซิองเฟอร์นินองเดเลสเซป The full name yeah yeah มาซิองเฟอร์ดินานเดเลสเซปเป็นชื่อเต็มนะฮะ โอเค นี่คือบุคคลสำคัญนะครับที่ สร้างคลอง ซูเอซนะครับผมเป็นคลองหลักที่ ที่ใช้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับ เอ่อเป็นคลองลัดนะ ที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยออกทางอียิปต์แล้วก็ทะลุผ่านออกตะวันออกกลางแล้วมาอินเดียแล้วก็มาพม่าไทยได้เลยฮะ เป็นจุดสำคัญมากๆเป็นแบบเปลี่ยนยุทธศาสตร์การเดินเรือของโลกเลย นะครับนี่คือใช่ใช่เป็นบทเขาแล้วก็เป็นวิศวกรด้วยแล้วก็เป็นทั้งนักการทูตด้วย
ต้องเรียกว่าเขาเฟอร์ดินานด์
Yeah. ข้างในก็มีการสลักข้อความไว้เนาะ นะครับ โอเค ก็พามาดูนะนี่คือ มาเซเขามาซิอองเฟอร์นินองเดเลสเซป
โอ้นี่เป็นสามแง่งเลย ดูดิ Looks modern.
Yes. ผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่ผมมาที่นี่ เอ่อ มีคนที่ทำเป็น
ออสการ์วายครับผมออกเสียงว่าวา วายอะไรเงี้ยครับผม ออสการ์วายนะครับเป็นบุคคลที่เพื่อนผมแนะนำนะฮะแล้วก็อยากมา แต่ว่าตัวส่วนตัวผมไม่ได้รู้จักนะฮะเพื่อนผมบอกว่าในสมัยที่เขาเด็กเนี่ย ตัวของออสการ์ไวล์ที่เป็นนักเขียนดังมากนะครับเป็นชาวไอริชนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ไอริชเนี่ยยังไม่ได้แยกกับอังกฤษเนาะ ก็ยังถูกปกครองด้วยด้วยอังกฤษอยู่ทีนี้เนี่ยณตอนนั้นเนี่ยออสการ์ไวล์เขาเป็นเกย์นะฮะ แล้วเขาไม่ได้ยอมรับจากรัฐบาลอังกฤษเพราะมันยังผิดกฎหมายอยู่นะฮะ ติดคุกสองปีฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยหนีมาที่ปารีสครับผม ก็เลยมาเสียชีวิตแล้วก็หลุมศพอยู่ที่นี่ฮะ เพื่อนผมบอกว่าตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยดังมากนะออสการ์ไวล์เนี่ยดังมาก หลุมศพเนี่ย modern มากๆดูนะฮะ ถ้าจะดูเหมือนที่อื่นเนี่ย เป็นแนวเหมือนคริสตจักรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าออสการ์ไวล์นี่คือหลุดหลุดไปแบบ modern เลย modern แล้วก็ ผสมกับ เหมือนคล้ายๆในรูปตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะฮะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนผมพามาดูฮะ ออสการ์ไวล์แล้วก็มีผู้คนมากมายนะมา วางดอกไม้นะฮะ นี่ฮะ จริงๆอ่ะน่าจะมีคนดังอีกหลายคนนะที่ ที่ผมไม่รู้จักนะครับเพราะว่าสามหมื่นกว่าหลุมศพเนาะ อ๋อ เดินค่อนข้างไกลฮะใหญ่มากๆใหญ่มากๆบริเวณรอบๆนี่ใหญ่มากๆดูนะ เราจะเห็นว่าดู แตกต่างกันมากนะฮะลืมเล่านะว่าทำไมถึงถูกจับก็คือเขาถูกเปิดเผยนะว่าเขาเป็นเกย์แล้วก็ได้ถูก เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าเขาเป็นเกย์จริงแล้วก็ได้มีความสัมพันธ์กับผู้ชายนะตอนนั้นผิดกฎหมายอยู่ก็เลยโดนคุกเลยนะฮะตอนนั้นโลกโลกเรามันยังไม่เปิดนะ ถ้าสมัยนี้มันค่อนข้างเสรีนะครับก็คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นก็โดนกดขี่ค่อนข้างเยอะขนาดโชแปงแง่เอ้ยไม่ขอโทษทีขนาดออสการ์ไวล์นี่ดังนะดังมากๆก็ อืมมันเป็นเรื่องของนะ ผู้คนที่ปกครองนะครับ ตอนนี้ถ้าเขาเกิดในยุคนี้เขาน่าดังมากกว่าเดิมอีกนะฮะ คุณออสการ์ไวลด์ครับ อีกหนึ่งหลุมศพที่ผมอยากไปนะคือของคุณโชแพงนั่นเอง เป็นชาวโปแลนด์นะ แล้วก็มาเล่น เอ่อเป็นชาวโปแลนด์ที่ดังมาก แต่ว่า ร่างกายเนี่ยมาฝังศพไว้ที่ปารีสครับ แต่ว่าได้นำหัวใจกลับไปที่บ้านอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ทางญาติบอกว่าหัวใจคือสิ่งสำคัญของดนตรีที่ออกมาจากหัวใจอะไรมาเนี้ยก็เลยเอาหัวใจกลับอย่างเดียวแล้วก็ฝังร่างไว้ที่ปารีสนี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ สุดท้ายละ เพราะว่าใหญ่มากๆ เดินเมื่อยมาก หลุมศพคุณโชแพงครับ ที่เป็นนักเปียโนชื่อดังนะ ชาวโปแลนด์ แล้วก็ เดินทางมาที่ปารีสครับ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้กลับเลยนะ อายุเพียง สามสิบเก้า ปีเองครับ
Une petite barrière avec un ticket d'entrée.
โอเคฮะ จบไปแล้วครับสุสานปารีสนะเดินกันประมาณ เอ่อเกือบสองชั่วโมงนะเกือบสองชั่วโมง ก็เป็นสุสานที่ใหญ่มากๆนะฮะใหญ่มากๆอยู่ทางตะวันออกนะตะวันออกของปารีสครับ เมื่อวานก็ไปหลุมศพใต้ดิน วันนี้ก็มาหลุมศพบนดินนะฮะ <laughs> นะครับ อ่าโอเค นะครับพามาดูนะครับผมก็ครั้งแรกแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ที่ดีนะเพราะว่าคนไม่เยอะแล้วก็อากาศดีมากๆครับเหมือนเป็นกึ่ง park กึ่งสุสานนะครับ โอเคแค่นี้นะครับผมบ๊ายบาย